สวัสดีครับ วันนี้เรา มานอกแนวนะ ก็คือปกติอะผมเนี่ยจะเอารถแต่แนวพวก CB M Slash หรือ 300 อะไรก็แล้วแต่แนวเป็นรถทรงบิ๊กไบค์ที่ไม่ใช่รถบ้านแบบนี้นะครับ มาขายแต่วันนี้กรณีพิเศษ เพราะว่า หลานให้หารถ ไว้ใช้งานนะเน้นเป็นรถเวฟนะครับ ก็ได้ มา 2 คัน หลานก็เลือกไปอีกคันหนึ่งซึ่งคันนี้ผมก็เลยว่าเออไหนเอาก็ไหนๆก็แล้วเอามาทำคลิปนอกรอบดีกว่า นะครับ นี่ก็มันเป็นรถเวฟ 110i นะ น่าจะเป็นโฉมแรกๆหรือโฉมที่ 2 ปี 2011 นะ สภาพยังดีอยู่เลย แต่ว่าสิ่งที่ผมเก็บงานไปให้หลานนะ ตอนนั้นหลานเลือกก็คือพวกไฟหน้า เนี่ยครับ ไฟหน้าอะไรพวกเนี้ย ไฟหน้าแล้วก็พวกโช้ค จะเห็นว่าโช้คใหม่ ก็เก็บงานไป ทำเอาสนุกด้วยครับทำเอาเล่นๆด้วย แล้วก็พวกสายไม้พวกไอ้กระปุกไม้นะครับ สายไม้กระปุกไม้ แล้วก็พวก แบตเตอรี่นี่แบตเตอรี่ แล้วก็ ไดสตาร์ทนะ ไดสตาร์ท รถใช้งานมาประมาณ10 ปีเนี่ย ควรจะไดสตาร์ทผมว่าถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับวันนี้น่าจะขึ้นขี้เกลือแล้วแหละ <laughs> ดูแล้ว รถนะครับ มันถ้าได้ยินราคาคันนี้ผมรับมาซื้อมาเนี่ยตกใจมากๆเลยนะ ค่อนข้างที่จะ เกือบจะสูงนะ แต่ก็ไม่สูงมาก แต่ถ้ารวมเก็บงานแล้วผมว่าสูงนะ คือรถพวกนี้ถ้าใช้งานไปเนี่ยมัน คือรถเวฟเนี่ยทุกบ้านน่าจะต้องมี หรือรถใช้งานอะไรพวกนี้ ไมล์ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ใช้งานประจำใช้งานทุกวันไม่เหมือนกับพวกรถ CB M Slash หรือพวก Big Bike นะครับ มันจะใช้แค่บางคนเนี่ยเหมือนผมเนี่ยใช้แค่เสาร์อาทิตย์นะ หรือใช้แค่ขี่ไปเล่นไม่ได้ขี่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนรถเวฟเนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้งานมาหนักเกือบทุกคันนะ ต้องแบบหายากมากที่จะหาสภาพดีๆ แล้วก็เรามาดูดีกว่า นี่นะ สตาร์ทมือนะครับคันนี้ โอเคอยู่ สตาร์ทติดง่าย ไฟหน้าไฟเลี้ยว แต่คันนี้ผ่านการเก็บงานมาแล้วนะเบื้องต้นนะครับ ก็ตอนแรกกันผมไปที่ศูนย์นะครับ เปลี่ยนไส้กรองอากาศใส่แล้วก็หัวเทียน ซึ่งของพวกนี้ราคาถูกแต่ควรจะเปลี่ยนให้เป็นของแท้นะ มันไม่กี่บาท รวมแล้ว300กว่าบาทเอง แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนซะ จะได้สตาร์ทมือง่ายขึ้น แล้วก็ ถ้าไดสตาร์ทบางคันน่าจะดีอยู่แต่คันนี้น่าจะขึ้นขี้เกลือ ก็เลยเปลี่ยนซะเลย มันไม่กี่ตังค์แต่ใช้เป็นของเทียมนะครับไดสตาร์ทเนี่ยก็ใช้ได้อีกหลายปีผมมั่นใจ แล้วก็หลอดไฟพวกนี้โคมไฟหน้ามันจะได้ดูใหม่ พวกยางอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ ที่สำคัญ รถมือเดียวนะ รถมือเดียว รถมือเดียวเอง เอกสารพร้อมโอนนะครับผม มือเดียว ก็ราคา คันนี้ก็ยังไม่รู้จะตั้งยังไงดีนะเพราะว่า มันไม่ต้องโพสต์ขายหรอกว่าคนแถวบ้านก็มาจีบอยู่ 2-3 คนแล้วนะครับผมว่าไม่น่าจะต้องโพสต์ขายหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเดินไปข้างบ้านก็น่าจะขายหรือไม่ก็ 20,000 กว่าๆนี่แหละไม่แน่ใจนะต้องลองดูก่อนแต่ไม่น่าจะ รถนี้มันขายง่าย น่าจะออกง่าย ก็ผมเอามาเก็บงานเนี่ยก็ตามที่เห็นเมื่อกี้นะหลายอย่างทั้งไฟทั้งโช้คอะไรพวกเนี้ย ยางด้วยลืมบอกไปยางก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ยางไม่ต้องนั้นเลย เอาไปใช้ก็ใช้งานอย่างเดียวเอ้าพูดมาเยอะแล้วลองขี่ดีกว่า เมื่อก่อนตอนเด็กก็กินถึงมัธยมสายแว้นนะสายแว้น เล่นๆนะเล่นๆโจ๊กคลิปนี้เล่นๆอย่าไปซีเรียส ก็ลองดูนะครับใครสนใจก็ ลองไม่รู้ขายยังแต่ก็ลองโทรมาก่อนก็ได้นะครับ 082-290-6993 นะ ย้ำอีกครั้งนะ 082-290-6993 ถ้าสนใจก็ลองโทรมาเผื่อรถยังอยู่นะส่วน M Slash นะครับผมบอกไปแล้วครับหมดแล้วนะ <laughs> ไม่ได้คือมันมีไอ้คัน 29,000 ไม่ต้องโทรมาแล้วนะมันขายไปแล้ว ซึ่งหลายสายมากเลยโอเคครับขอบคุณครับ